ก็สวัสดีอาจารย์นะครับที่เคารพนะครับ วันนี้นะครับ กลุ่มกับผมนะครับจะมานำเสนองานนะครับ ที่มีชื่อว่านะครับการนำอินเทอร์เน็ตนะครับ การนำอินเทอร์เน็ต ประสานสรรพสิ่งมาประยุกต์นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำ สมาชิกในกลุ่มก่อนนะครับ 1. นาย กิตติคุณเทียนทองดี 2. นายภัทรธรพรสุทธินันท์ 3. นายภูเบศรนามบุตร 4. นายวินัยชัยศรีลำ 5. นายอภิวัฒน์ยิ้มหมื่นไวย และผมทำหน้าที่เป็น ตัวแทนของกลุ่มในการบรรยายนายอานนท์พันสง่าครับ ต่อมาก็จะเป็นการประยุกต์ใช้นะครับผมก็จะมีหัวข้อหลักๆก็คือ 1นะครับ เป็นหัวข้อที่เรียกว่า Smart นะครับ Irrigation System นะครับ เป็นระบบนะครับที่ใช้ในการควบคุมนะครับน้ำนะครับ ก็คือเอา อินเทอร์เน็ตสรรพสิ่งมาใช้ในการควบคุมน้ำนะครับโดยการเชื่อมต่อนะครับกับ Smart Box นะครับ ก็จะทำให้สามารถเปิดปิดน้ำได้นะครับผม แล้วก็สามารถตั้งค่าเวลาได้ด้วยนะครับประโยชน์ของมันก็คือนะครับ เราจะตั้งค่าเวลานะครับในการรดน้ำนะครับให้กับ พืชนะครับหรือไร่หรือสวนอะไรพวกประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเก็บบันทึก ข้อมูลสถิตินะครับไว้ ได้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบของ Smart Plant ในการปลูกพืชนะครับ Smart Plant เนี่ยเป็นระบบนะครับการจัดการปลูกพืชที่ใช้อุปกรณ์สมาร์ทโฟน เพื่อการดูแลนะครับและติดตามลักษณะนะก็คือเราจะใช้สมาร์ทโฟนนะครับในการติดตามลักษณะของพืชที่เราปลูกนะครับเพื่อให้ง่ายนะครับต่อการดูแลสวนนะครับแล้วก็เข้าถึงข้อมูลนะครับ ได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับ3นะครับ Smart Device System นะครับ เป็นระบบควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่เกี่ยวกับการปลูกพืชนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นปั๊มน้ำนะครับ Solenoid valve นะครับ พัดลมระบายอากาศแล้วก็ไฟสำหรับปลูกพืชนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมนะครับผ่านสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ก็ใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับผม สำหรับ ข้อที่ 4 นะครับผมก็คือ Smart Sensor นะครับเป็น Smart Sensor ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับเซนเซอร์นะครับ เป็นระบบที่ใช้เชื่อมต่อกับเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้นะครับ เพื่อให้เซนเซอร์เนี่ยช่วยวัดค่าตัวเลขที่มีความสำคัญต่อพืชและ ผลผลิตหรือผลผลิตนะครับ ก็คือเป็นตัววัดค่าอุณหภูมินะครับ ค่าความชื้นในอากาศ แล้วก็วัดค่า pH ของดินนะครับ ของน้ำนะครับ ความเข้มข้นและปริมาณแสงอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาก็จะเป็น online offline station นะครับ ระบบจะทำการนะครับ สั่งการผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมี LAN นะครับ Wi-Fi แล้วก็ 3G นะ ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็น 4G แล้วนะครับผม อันนี้เป็นข้อมูลอันเก่านะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็กรณีที่ไม่มีสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เช่นไฟดับนะครับ หรือสัญญาณขาดนะครับ หรือไม่ได้ต่อสัญญาณนะครับ ระบบก็ยังจะทำงานแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะครับผม แต่ก็ทำงานตามการตั้งค่าครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นออฟไลน์นะครับ ก็คือถ้ามันออนไลน์มันก็จะอัปเดตนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Crop Profile นะครับ Crop Profile เนี่ยจะช่วยให้ เกษตรกรนะครับ แล้วก็ผู้ที่กำลังปลูกพืชเนี่ยได้ทราบถึงวิธีการปลูกนะครับ หรือดูแลพืชชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ แบบละเอียดนะครับ ซึ่งผู้ใช้นะสามารถเป็น Crop Profile นะครับ ตั้งแต่ก่อนเริ่มปลูกนะครับ แล้วก็ ให้ระบบทำงานดูแลพืชตั้งแต่วันแรกนะครับ ของการปลูกจนถึงวันที่เก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Data Report นะครับ ระบบจัดเก็บข้อมูลการทำงานนะครับของโครงข่ายนะครับ โดยเก็บค่าวันที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเริ่มต้นและก็สิ้นสุดนะ จากนั้นนะครับเวลา ที่จัดเก็บเนี่ยก็จะมีทั้งแบบจัดเก็บแบบเป็นค่าตัวเลขนะครับ แล้วก็จะเก็บจากอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ระบบจะแสดงผลนะครับเป็นตัวเลข แล้วก็แสดงเป็นตารางนะครับ ลงมาเป็นกราฟแท่งนะครับ กราฟเส้นก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้นะครับจะดาวน์โหลดออกมา แล้วก็เลือกใช้ว่าจะ เอาข้อมูลในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับ ก็ กลุ่มกับผมนะครับ ก็ได้ บรรยายนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตสรรพสิ่งนะครับ มาประยุกต์ใช้ก็ขอจบ การรายงานเพียงเท่านี้นะครับผม การบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม